สวัสดีครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ตั้งของเรียบร้อยแล้วนะครับ
เปลี่ยนชุดอยู่บ่นี่
เปลี่ยนอยู่ครับ
เอาสามสาขึ้นก่อน
ครับ
เอาสามสาเดี๋ยวพ่อขึ้นไปลำ
สามสาแล้วพ่อเล่นขึ้นไปลำ โอเคครับ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจังสิมาเรียงสคริปต์กันนะครับ
ใส่ชุดทันบ่
เออ เปลี่ยนเลยบ่
จะเปลี่ยนเลย
เลยบ่พอเลย
เปลี่ยนเทื่อเดียวแม่
ให้ผมกับพี่อุ้มขึ้นเป็นคู่ก็ได้พ่อ ขึ้นเป็นคู่ก็ได้ ให้ผมกับพี่อุ้มขึ้นก่อน พ่อกับน้ำตาลขึ้นทีหลัง ผมกับพี่อุ้มคนละห้า เป็น 10 พ่อกับน้ำตาลเตรียมอันนี้เลยก็ได้ มานี่เจ้าภาพเพิ่นสิกล่าวจังหยังจังได๋อยู่บ่ โอเค ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับผม อาหารการกินหลังเวทีครับ จารย์ปื้มกะอิ่มแล้วล่ะครับ พี่มงก็น่าจะอิ่มแล้ว ครับผม โอ้ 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 จารย์ แต่ว่าจารย์ที่น่ะอิ่มแล้ว กะสิบ่กินอีกแล้วล่ะครับ จารย์ที่กินเพื่อมื้ออื่นแล้วเรียบร้อย โอ้ ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม โอ้ เบิ่งครับ เจ้าภาพต้อนรับดีๆ ครับพี่น้องครับผม อันนี้น่าจะเป็นลวกจิ้ม น่า น้อย ถ่ายบ่ผิดเลย
เดี๋ยวถ่ายต่อ
ขอบพระคุณหลายๆ ครับ อันนี้น้องน้ำตวยกัน
โอ้
แต่งหน้า เตรียมตัวขึ้นไปใส่ชุดหมอลำ มื้อนี้ใส่ชุดเพชร
แม่น เพชรหลักแนวหมด อันรองเท้าอ่ะ
บรรยากาศหน้างาน เป็นจังไดแนวใดนะครับ เดี๋ยวกมลชัยก็จะไปเตรียมตัวนะครับ แต่งตัวจักหน่อยพุ้นละครับพี่น้อง อาจารย์นิก โอเคแล้วบ่ครับ เฮ้า เหลือหยัง อ้าว สอง ทั้งสองเลยบ่
บ่ คู่หน้าอย่างเดียว ข้างหลังมาอยู่
จอบ่ขึ้น จอบ่ขึ้นแล้วมันเป็นน้ำใสข้างล่าง เห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวไป สัมภาษณ์หัวหน้า จังหน่อยเดี๋ยวให้เพิ่นไปทำธุระส่วนตัวแล้วกันนะครับหัวหน้าเขาปลาไผ่ไปเรียบร้อย นะครับ เอาเช็ดฝุ่นกัน ฝุ่นไหลฝุ่นไหลเช็ดเช็ด ชัดเจ๋วชัดเจ๋วแล้ว เนี่ยครับพี่มงอาหารบ้านเจ้าภาพวันนี้
ครับผมก็ข้าวเหนียวกับพะโล้ครับแซ่บมากเลย
<laughs> ข้าวเหนียวพะโล้ครับ เป็นยังกัน นี่ละตัวต่อไม่นี่ละสิ ขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราเข้ามาแก้ปัญหาซอยกันก่อนนะครับพี่น้อง สักหน่อย ตัวไหน อาจารย์ออม นี่ก็เป็นห้องมิกนะครับผม เดี๋ยวห้องกะ แก้ไขหางานกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อ่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงลงฮุกแดงหน่อยเพราะว่าซุ่มเฮาออกเดินทางกันฤดูกาลแรกนะครับฤดูกาลแรกของรถแห่เจริญศิลป์ กะสิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับผม ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เขาเอื้อนว่าหยังอ่ะ น้องเบิ้งว่าเฮา อยู่จังใดกินจังใดแนวใดนะครับพี่น้อง หัวหน้ากะไปแต่งตัวครับผม เพิ่นก็จะไปแต่งตัว แต่งตัวแล้วพอ ได้อีพอ ฮะ
แต่งหน้า
เป็นไงครับสำหรับการเดินทาง กะที่สอง ถือซึกว่าประทับใจว่าครับในมือแรกของการเดินทางเฮา ยังจิ๋วนี่คือหยัง <laughs> คือหยัง
ยังบ่ทันร่วมโตปานใด
มันว่าได้ลงตัวบันไดนะครับอ่ะพี่น้องครับผม
เอาให้อาจารย์ที่ไปไหว้หน้ารถ
การที่ไปไหว้หน้ารถ โอเคครับผมนี่เดี๋ยวไปไหว้หน้ารถกันนะครับ อ่ะเอาพ่อ มันเฮ้ามานี่สู้ตาย ฤดูกาลแรกเฮ้า ฮะ สู้เป็นบ่เอาบ่ตาย โอเคครับ โอเคครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ฝากไว้สำนีกันเลยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม